สวัสดีครับ ทดสอบสัญญาณครับ ทดสอบสัญญาณครับผมเป็นไงบ้างครับ บ้านเขาลูกช้างครับ ตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยา จังหวัดสระสระสระแก้วครับ เอาหนูไหม
หนูยังไม่มีค่ะ
ตาตาเอาหนูไหม บ้านเขาลูกช้างครับ ตาพระยาสระ
มีมีแต่หนูเมืองนอก
แก้วครับผม นี่ลงหมดคันรถครับ ลมค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ ลมแรงครับ ลมทั้งวันเลยวันนี้ สวัสดีด้วยครับ พื้นที่กว้างขวางกว้างใหญ่ครับ
หมุนหมุนไปพี่
บ้านเขาลูกช้างตาพระยาสระแก้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณการรับชมด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะครับ ที่นี่บ้านเขาลูกช้างครับ ตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยาสระแก้วครับ นะฮะ วันนี้ลงหมดแม็กครับ ลงหมดแม็กหมดคันรถครับ งานบรรจุอัฐิครับ ชมฟรี วันนี้ชมฟรี งานจ้างครับ สภาพบรรจุอัฐิครับ ชมฟรี ชมฟรี โตรุ่งครับ โตรุ่งครับ หนังหาเรื่องวันนี้หนังหาเรื่อง ลมค่อนข้างแรงทีเดียว วันนี้หนังหาเรื่องนะครับ โอเคครับ เอา เทสสัญญาณสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม เอาความเคลื่อนไหวมาฝาก สั้นๆครับ ครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นันทวันและ เอฟ ซี ดีเจซาบะด้วยครับผม สวัสดีครับ บ้านเขาลูกช้างครับผม ตำบลสระแก้ว อำเภอ เฮ้ย ตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยาครับ จังหวัดสระแก้วครับ พื้นที่กว้างครับ อันนี้พื้นที่กว้างมากครับ กำลังดีเลย สวัสดีครับผม